แก่นคำสอนสำคัญข้อหนึ่งของพุทธศาสนาก็คือทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อใครประมาทพลาดพลั้งเผลอทำสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม คือความไม่ดีทั้งหลายไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลายเป็นคนเลวไปตลอดกาล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหรือเธอสามารถกลับตัวกลับใจได้ ชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นได้ทุกเมื่อ อุปมาดังหนึ่งพระจันทร์ถูกราหูจับครั้นรู้สึกตัวขึ้นมาได้ และตั้งใจเริ่มต้นใหม่ก็เหมือนกับพระจันทร์พ้นจากราหู หรือเหมือนพระจันทร์พ้นจากกลีบเมฆย่อมสามารถกลับมาส่องสว่างได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับใครก็ตามที่ตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ผู้เอ่ยผู้ใด ลำพองใจประมาทมาก่อน แต่กลับตัวได้ไม่นิ่งนอน ถ่ายถอนชั่วช้าสร่างซาไป ผู้นั้นเหมือนจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นดูงามอร่ามใส ไม่มีเมฆมัวหมองเท่ายองใยส่องหล้าทั่วไปสว่างเอ่ย ไม่มีเมฆมัวหมองเท่ายองใย ส่องหล้าทั่วไปสว่างเอ่ย